สวัสดีครับกำลังมาเดินเที่ยวอยู่ อยากทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่าพอเดินเดินเนี่ยเราเห็นอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงคือมันมี ความรู้สึกว่าเฮ้ยโลกเราเนี่ย มันก้าวหน้าขึ้นเทคโนโลยีมันก็เจริญขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทำให้อาชีพบางอาชีพเนี่ย น่าจะตกงานนะครับหรืออาจจะค่อยๆหายไปจากสังคมเลยก็ได้มีอาชีพอะไรบ้างนะครับในความคิดของผมมาดูกันครับ พามาดูอาชีพแรกนะครับที่คิดว่าตำแหน่งงานน่าจะน้อยลงและในอนาคตน่าจะตกงานนั่นก็คืออาชีพพนักงานเสิร์ฟตัวอย่างร้านนี้นะครับเขาจะไม่ใช้พนักงานเสิร์ฟเลยเขาจะใช้เป็นสายพานในการเสิร์ฟและเวลาเราสั่งออเดอร์เนี่ยเราสั่งจากหน้าจอได้เลย เนี่ยครับเรามาดูเวลาเราออเดอร์นะครับ เลือกภาษานะครับ เราอยากกินอะไรเราก็ดูเมนู ส่งคำสั่งไปแล้วนะครับเดี๋ยวดูนะครับ รายการอาหารที่เราสั่งมันจะวิ่งมาตามสายพานแล้วก็มาที่โต๊ะเรา โดยที่ไม่ต้องใช้พนักงานเลย แล้วมาดูครับน้ำเราก็สามารถ กดจากก๊อกที่อยู่บนโต๊ะได้เลย น้ำดื่มนะครับ เนี่ยครับแล้วถ้าเราจะ กินแบบเป็นชานะครับเราก็สามารถเอาชาใส่ไปได้ นี่ครับรายการอาหารที่เราสั่ง มาแล้วครับ อีกชุดหนึ่งนะครับที่เราสั่งไป นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีมาตามสายพานเลย นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับของการใช้เทคโนโลยีเข้ามาแทนคนในการเสิร์ฟอาหารซึ่งผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีความก้าวหน้ามากกว่านี้อาจจะเป็นหุ่นยนต์อาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนคนในตำแหน่งตรงนี้ พอเรากินเสร็จเราจะเช็คบิลนะครับเราก็สามารถกดเรียกให้มาเช็คบิลที่โต๊ะเราได้เลยจากหน้าจอ และเดี๋ยวนะครับจะให้เพื่อนๆดูเทคโนโลยีอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือเวลาคิดเงินเนี่ยเขาจะใช้เครื่องนะครับมาสแกนที่จานเนี่ยและในจานเนี่ยมันจะเป็นราคาขึ้นไปที่เครื่องเขาเลยไม่ต้องมานั่งนับว่ามีกี่ใบมันจะสแกนปุ๊บมันจะรู้เลยว่าเรากินไปเท่าไหร่ นี่นะครับเขาจะเอาเครื่องยิงไปที่จาน ไม่ต้องมานั่งนับเลยครับ และรายการต่างๆเนี่ยมันก็จะขึ้นไปที่หน้าจอเขาเลย
ขออนุญาตทวนรายการค่ะจานแดงทั้งหมด3ค่ะสีเทา3นะคะ ทอง1นะคะ แล้วก็จะมีไข่ตุ๋น1ซุป1อุด้ง1ราเมง1ถูกต้องนะคะ
นี่ครับก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับของการเอาเทคโนโลยีมาใช้แทนคนนะครับในร้านอาหาร อีกตำแหน่งงานหนึ่งนะครับที่สังเกตเห็นในชีวิตประจำวันก็คือตำแหน่งพนักงานรับออเดอร์แล้วก็เก็บเงินร้านฟาสต์ฟู้ดน่าจะค่อยๆตกงานไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเครื่องอัตโนมัติมาแทนหมดแล้ว เนี่ยฮะมันจะเป็นเครื่องอัตโนมัติหมดแล้วครับเวลาเราสั่งอาหาร ขอเลือกนิดนึง เอาอันนี้ครับ นี่ครับเครื่องมันจะคิดเงินเรียบร้อยเลยใช้บัตรหรือใช้สแกนอะไรก็ได้ครับ เครื่องก็จะ ออกใบเสร็จแล้วก็หมายเลขคิวมาให้นะครับเราก็รอ ให้ดูชัดๆเลยนะครับสาขานี้ไม่มีแล้วนะครับพนักงานรับออเดอร์พนักงานเก็บเงินว่างเปล่าเลยนะครับเคาน์เตอร์ด้านหน้า จะมีเพียงแค่พนักงานนะครับคอยจัดรายการอาหารแค่นั้นเอง ได้อาหารมาแล้ว เนี่ยครับแล้วตามร้านฟาสต์ฟู้ดส่วนมากเดี๋ยวนี้มันจะเป็นระบบให้คนที่มาทานนะครับหรือลูกค้าเนี่ยช่วยเหลือตัวเองมากกว่าอย่างเครื่องดื่มนี้เราก็มากดเองได้เลย ซอสนะครับก็มาบริการตัวเอง ช้อนต่างๆก็หยิบเองนะครับ ส่วนนี้ไม่ต้องมีพนักงานเลย จะเห็นว่าขบวนการในการที่เรามาสั่งอาหารที่ร้านฟาสต์ฟู้ดเมื่อสักครู่นี้แทบจะไม่ได้ใช้พนักงานเลยส่วนมากแล้วก็คือเป็นการทำรายการเองนะครับของลูกค้าตั้งแต่สั่งออเดอร์แล้วก็ยกสินค้ายกอาหารอะไรต่างๆมาเนี่ยน้ำดื่มก็ไปบริการตัวเองซอสอะไรอย่างเงี้ยพนักงานใช้แค่คนจัดรายการอาหารให้เราแค่นั้นเองคนเดียว ผมถึงบอกว่าตำแหน่งงานตรงนี้น่าจะน้อยลงและอนาคตคิดว่าเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งงานนะครับที่น่าจะตกงานมากขึ้นเรื่อยๆ ขอกินอาหารแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปดูอาชีพถัดไปนะครับว่าเป็นอาชีพอะไรที่ผมจะพาไปดู ตอนนี้เรากำลังขับรถเข้าไปในลานจอด จะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า เดี๋ยวนี้ เขาเอา AI มาใช้แทนคน เมื่อก่อนนะต้องให้พนักงาน มาจ่ายบัตร เดี๋ยวนี้เป็นตู้อัตโนมัติหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องใช้คนแล้วแค่เอามือไปสแกนนะครับ บัตรจอดรถก็ออกมา เพราะฉะนั้นนะครับอาชีพที่เกี่ยวกับลานจอดรถไม่ว่าจะเป็นพนักงานออกบัตรหรือว่าคนดูแลเนี่ยผมว่าตำแหน่งงานน่าจะน้อยลงไปเรื่อยๆเรากำลังออกจากลานจอดรถนะครับขาออกนี่ผมจะให้ดูความอัจฉริยะของระบบลานจอดรถนะครับผมจะลองไม่สแกนบัตรจอดรถดู คือบัตรจอดรถที่เราประทับตามาแล้วเนี่ยเครื่องมันสามารถอ่านแล้วก็เปิดไม้กั้นให้เราได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องสแกนบัตร นี่ฮะ โหสุดยอดจริงๆครับ ผมถึงบอกว่าคนน่าจะตกงานนะครับที่ทำเกี่ยวกับลานจอดรถเพราะว่าระบบอัตโนมัตินี่มาแทนได้หมดแล้วครับ ตอนนี้ผมเดินอยู่ในร้านอีเกียนะครับจะพามาดูอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่น่าจะได้รับผลกระทบ แต่ว่า ขอซื้อของก่อนนะครับและเดี๋ยวจะพาไปดูว่าอาชีพนั้นคืออาชีพอะไร ซื้อของเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะมาเฉลยอาชีพนี้ก็คือ อาชีพแคชเชียร์ครับ เนี่ยเพราะว่า คือที่ร้านอีเกียเนี่ยเขาใช้เป็นเครื่องอัตโนมัติหมดแล้วนะครับลูกค้าสามารถทำรายการเช็คราคาสินค้าจ่ายค่าสินค้าได้ด้วยตัวเอง มาดูนะครับเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูว่าเครื่องอัตโนมัติเนี่ยมันมาคิดเงินแทนคนได้ยังไง ตัวสินค้ามันจะมีบาร์โค้ดเราก็ยิงไปที่หน้าจอเลย เราทำหน้าที่เหมือนเราเป็นแคชเชียร์เองเลยนะครับ เสร็จปุ๊บหน้าจอนะครับเราเช็ครายการสินค้าที่เราซื้อ แล้วก็ถ้าเราจะจ่ายครับเราก็กดปุ่มสีเขียวเลย นะฮะเป็นระบบสัมผัสเขามีให้เลือกจ่ายด้วยบัตรเครดิต gift card QR code อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราเลือกจ่ายด้วยบัตร credit card เขาจะมีเครื่องนะครับเราก็เอาบัตรเครดิตเสียบเข้าไปนะครับ นะพอเรา จัดการบัตรนะครับ เสียบเข้าไปเรียบร้อย ระบบก็จะคิดเงินนะครับ เรียบร้อย จบแล้วครับ จะเห็นนะครับว่าเจ้าเครื่องเหล่านี้มันทำงานแบบไม่ได้ยากอะครับ ง่ายๆ แล้วก็ ลดความยุ่งยากในการใช้คนใช้ลูกค้าเนี่ยแหละครับ เป็นคนที่เข้ามาทำหน้าที่แทน อาชีพแต่ละอาชีพที่เราพาเพื่อนๆไปดูในคลิปนี้นะครับ มันก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของ ที่เราคิดว่าน่าจะได้รับผลกระทบจากความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี แต่จริงๆแล้วอ่ะผมว่ามันมีอีกหลายๆอาชีพแน่นอนนะครับ ที่จะได้รับผลกระทบ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ว่ามีอาชีพไหนบ้างก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปก็ได้นะครับ ขอจบคลิป ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วคอยติดตามนะครับว่าช่องเรา จะพาไปดูอะไรจะนำเสนออะไรสนุกๆแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีก แล้วเจอกันครับ